ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาเล่น เอ็ม สิบสี่ ทั้งเกมนะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับ งั้นเรามาดู skill ตัวละครสำหรับพี่จะเอาไปเกมนี้นะครับ นี่นะครับ skill ตัวละครก็จะตามนี้เลยนะครับ ถ้าใครเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ก็มันจะถึง สี่ร้อย sub แล้วก็อย่าลืมกดให้ถึง สี่ร้อย sub ด้วยนะครับ งั้นเราไปดูกันเลยนะครับ
Do I have a plan?
มาครับ เราก็อยู่ที่เกาะสวรรค์นะครับ เกมนี้พี่ก็จะเล่น เอ็ม สิบสี่ ทั้งเกมนะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือไม่ พี่กดแรงมา สองสี่ นะครับ มานะครับ น่าจะลงเยอะอยู่นะนี่ เราต้องหาก่อนนะว่าเราจะหาเจอหรือเปล่า เอ็ม สิบสี่ นี่ เฮ้ย อยู่ตรงซ้ายมีตัว เฮ้ย นี่ไง เจอพอดี เข้าหัวเม็ดนึง สวย พี่มา พี่ พี่กดเล่นกับน้องนะ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปนานนะ ก็นานเลยแหละ มาครับ มีตัวหน้าพี่นะ แล้วก็หน้าพี่ตัวหนึ่ง มา ดาวหนึ่ง เจอลาดอะ
Double kill.
มาดิ เรามาดูนะเกมนี้ว่าพี่จะได้กี่คิว อาร์ เอ ซี เราก็เจอแล้ว แต่ของแต่งมันยังไม่เต็ม เฮ้ย มีตัว เฮ้ย เจ้าบัสเหรอน้อง เอาดิ มันหนีไปแล้ว น่าจะคนละที่นะตรงนี้ อะไรดันเลยน้อง มาดิ สวย มาแล้ว อยู่ตรงนั้นโดนตรงข้างมีตัวนั้นนี่ <laughs> ยัดตัวไปเลย ยิงหัวไม่ขึ้น
Triple kill.
มีตัวอีกแล้วนะ โดนหนึ่งเม็ด มาดิ ออกหัวมาดิ เฮ้ย หลังคามีตัว เฮ้ย นี่ ล่วงไปดิ
Quadra kill.
มานะ สี่คิวแล้วเกมนี้ ดูดิขนาดแบบของแต่งแบบยังไม่เต็มอะแม่งโคตรแรง เอ้ยน้องพี่ดาวนะ
Dominating.
เฮ้ยมันเห็นพี่แล้ว นั่นเลยนะ แบบตัวไปดิ มีราคาอีกนะนี่ นั่นไง แตก เฮ้ยเหมือนมีตัวลง ราคามี หัวแตกไปดิ ได้ยินเสียงเท้านะ เฮ้ยนั่นไง มาดิ กระโดดปาด เข้าหัว มาดิ
Killing spree.
มาครับเกมนี้ยาวๆนะ มีตัวอีกตรงต้นไม้ ยืนวัดเลยนี่ เข้าหัวเม็ดนึง เฮ้ยเข้าหัวสองร้อยสิบเลยเหรอวะ โคตรแรง
Killing spree.
มาสิบคิวนะ มีตัวลงด้านข้าง แน่ นี่ไง เจออีกตัว ดูดิ เข้าหัวอย่างแรง
Killing spree.
ใครเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ เพื่อถึง สี่ร้อย ซับนะ มานะครับ เกิดให้ถึง สี่ร้อย ซับด้วยนะครับ <laughs> จะถึง สี่ร้อย ซับแล้ว มีตัว มันขับรถมาเลยนะนะ เจ็บ ต่อให้วอเลย เฮ้ย วิ่งหนี นี่ ดาว
Killing spree.
มีตัว ยืนอย่างนี้ก็หัวแตกนะ โอ้ เจราร์ด ลาดเฉย
Killing spree.
มาเดี๋ยวเจอเกมตึงๆอ่ะเฮ้ยยังไง จังหวะนี้พี่จะดันเลยนะ มาเชิงนักแข่งหน่อย โยนระเบิดไปก่อนนะ มีอะไรโยนไปหมด ไป ดันเลยทีนี้ โดดปาด แตก มาดิมาดิ มีสองตัวมา เข้าหัวเม็ดหนึ่ง ดันเลยเฮ้ยเฮ้ยเอวาตั้งไม่ติด เอา หกคิวอ่ะ เอาหน่อยเอาหน่อย เฮ้ยมีตัวลง เฮ้ยเจ็บตายเฮ้ย พี่อ่ะเจ็บตาย มาดิคนดูสองคนว่ะ
Killing spree.
มาดูนะจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่านี่ เฮ้ยน้องดาวอ่ะ เฮ้ย หัวเม็ดหนึ่งไม่ตาย มันดันมาแหละถามตัวเลย จะไหวไหมนี่ มาหน่อยมาหน่อยมาดิ ในดาว โอ้